สวัสดีครับมื้อนี้มาบุกกับข่อยอีกแล้วมื้อนี้มาเฮ็ดกระทงครับจะไปลอยกระทงเบิ่งกระทงข่อยเอียงบ่พี่น้องเฮ้ย กระทงเอียง ฉันน่าเกลียดแบบว่านั่นอันนี้ ควยกันเนาะจะงาม จะแน่นี่ก็งามคือกันว่าจะได้ ว่าแหงเล่งแหงเอียงคือว่าเอียงบนสุดทาง กระทงเอียงพี่น้องเลย มาเริ่มทำกันเลยจ้ากระทงลงทางกันไปนี่นะ
อ๋อ ยัง แล้วแล้ว วัดตอนเลี้ยง มันว่าหูเราไป่เลย
นี
วัดอัน อันพันเลี่ยมพันเลี่ยม
นี่ ไป
แถวคนนี่ละ
อันนี้ ลงมือเฮ็ดเองครับผม
ก็
บ่ได้ไปซื้อเขา
จ่างบ่แรงเจ้าเด่น
เฮ็ดเองครับ เฮ็ดกระทงเอง นี่ปักสี เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวครับผม ทุกคนกระทงเราก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยจ้าเป็นหน้าโอ้ยงามปะคัก ชั่วโมงยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเลย โอ้ก็จี ก็จะช่วยแห้งอันนี้จักชั่วโมงอันนี้ สามนาทีเสร็จ โอเค แหวะ ลอยกระทงกัน เออเออเออ นี่ กำลังจะลอยจ้า
ตี เลย ตีนี่
โอ้ยระวังน้องล่วงแล้วนะ
กับบ่ดตีนี่
เออพอแล้ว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 เด็กๆสองคนเร็วๆเศร้า โอ้ยจักหน่อยกับเฮียเอ้
ปล่อยไปยัง
ครับผมกำลังจีลอยเลยครับ ไปก่อนนะ
เอาถ่ายรูปมาดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยอันล่วงแน่นอนอ่าอ่าลอยลอยลอย เอ้ยปล่อยเลยเออโอ้ยพอแล้ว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 ล่วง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 โอ้ยนะ จบไปไปแล้วครับผมเอ้ย ลอย ลอยกันลอยกันทีเดียวสามคนเลย ผู้ชมเลย คุณ เลย บัตรสงโอ้กระทงเยอะแยะเลย เออ ผู้ชมเฮากะ ลอยกระทงเป็นอันเรียบร้อยแล้วเนาะครับ เอ้กระทงไปใส่ตาใส่ล่ะ ไปบ่ไกลเลย เอ้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆครับ บ๊ายบาย